หนึ่งสองสามสี่ ไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้านอ่ะนี่เธอเมื่อไรจะจ่าย
Hmm. Hmm.
เออคือเอาไปหมดเลยค่ะป้า เก็บเหรียญของเธอไว้เลยนะเพราะไม่ว่าเธอจะให้เหรียญเยอะขนาดไหนมันก็ไม่พอค่าเช่าบ้านที่เธอค้างมาสามเดือนละเยีย
Hmm.
ไปอยู่ที่ไหนดี รู้แล้วไปอยู่กับน้องสาวดีกว่า เอ๊ะใครมานะอ๋อตายแล้วสิ่งดีนี่เองอลิสพี่ขอโทษนะคือขออยู่ได้สักพักได้ไหมอ๋อได้สิจะได้เลยอะดูสิห้องนี้ดูเป็นไงเออคือถึงว่ามันจะเล็กไปหน่อยแต่ก็ของใช้ครบเลยนะคะชอบไหมอะเออยิ่งกว่าชอบอีกโหนี่เรียกว่าเล็กแล้วเหรอเนี่ยโหเกิดมายังไม่เคยเช่าอพาร์ตเมนต์ที่มันสวยขนาดนี้เลยอะโหทำไมมันนุ่มแบบเนี้ย
Hmm.
มาอยู่อพาร์ตเมนต์ดีดีเอ๊ะเดี๋ยวนี่มันเสียงอะไรอะเฮ้ยหรือว่ามีมีใครเข้ามาในบ้านเออไอ้โจรหรือเปล่าไม่ฉันจะต้องจัดการแกแกนี่เองเอ้ย
Hmm.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งท่าก่อน คุณเป็นใครกันคะแล้วคุณล่ะคือคือเออฉันเป็นแม่บ้านของที่นี่นะคะเกิดอะไรขึ้นคะคนนี้เป็นแม่บ้านของเรานะพี่ไอ้นี่ขอโทษนะจ๊ะขอโทษคือฉันไม่ได้บอกเองอะจ๊ะเออแต่ว่าฉันเสียขวัญมากเลยนะ
อือฮึ
เออฉันขอโทษ ก็ฉันไม่เคยมีแม่บ้านอ่ะ อ่าจะบำรุงหน้าด้วยอะไรดีนะ ใส่รกแกะลงไปก่อนอืมแล้วก็ชโลมลงไปบนหน้า อ่าฮะทำให้ผิวชุ่มชื้นอืมหน้าเด้งดึงมาก
Hmm.
เอาอันไหนดีนะ อ้าวงั้นเอาขวดนี้ก็แล้วกันเนอะ
อือฮึ
อืมหอมจังเลย แล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่หน่อย อะไรต่อนะ เออใช่ ทาครีม แล้วก็นะต้องไม่มีถุงใต้ตาเด็ดขาด แล้วก็มาร์กใต้ตาด้วยมาร์กทองซะหน่อย เอาล่ะแค่นี้ก็เรียบร้อย แบบนี้ค่อยมั่นใจหน่อย ไอ้เข้าห้องน้ำได้สักทีโอ้โหขนาดห้องน้ำก็ยังหรูหราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโหแล้วนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะโห
Hmm.
มีน้ำพุด้วยเฮ้ยเจ๋งอ่ะแบบนี้พออึเสร็จก็ล้างมือได้เลยนะสิโอ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะโหมีแต่ผลิตภัณฑ์ความงามทั้งนั้นเลยแน่นอนเย้ยเออเออ
Hmm.
เปื้อนเลยอ่ะเอองั้นใช่ละกันครีมรกแกะนี่มันอะไรเนี่ยเออกลิ่นแปลกมากเอออันนี้ละมั้งเจลล้างมือ เย้ยไม่เห็นมีฟองเลย เย้ย
Hmm.
ฟองมาแล้วเยอะเลย ฟองเยอะเกินไปแล้ว <laughs> แต่มันก็สนุกดี <laughs> นี่เธอรู้ไหมเนี่ยขวดหนึ่งตั้งกี่แสนเนี่ย ถึงเราจะไม่ค่อยมีเงินแต่เราจะอยู่สวยไปได้ยังไง มาปัดแก้มซะหน่อยโอ้โหนี่เธอแดงไปตูดลิงแล้วโดนใครเตะมาเนี่ย สวยจัง แล้วก็ใส่แป้งเพื่อคุมความมันซะหน่อย <laughs> ทาแบบนี้จะได้ขาวโพลนไปเลยเนี่ยเขาเรียกว่าสโนไวท์ <laughs> ไงซินดี้ <gasps> ซินดี้เธอทำอะไรลงไปกับหน้าเธอน่ะแป้งเด็กกับบีทรูทเหรอเธอเนี่ยจะต้องใช้ของพวกนี้แทนนะอันนี้จ้ะเอาไปใช้ได้เลยนะ โอ้โห เจ๋งอ่ะมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย <laughs> งั้นแต่งหน้าไปเลยก็แล้วกันโอ้โหซินดี้แกแต่งหน้าเป็นไหมเนี่ย ใส่ของแพงแล้วมันดูสวยขึ้นจริงๆนะเออซินดี้ เป็นคนรวยนี่มันดีจริงๆอ่ะไม่มีเรื่องอะไรให้กังวลเลย เอ๊ะไหนขอดูชุดพี่สาวหน่อยสิ Oh my gosh โอ้โห นี่มันผ้าอะไรเนี่ยทองจงเบยอะหรูหราหมาเห่ามากเลยโอ้โหไหนขอลองหน่อยสินี่มันเหมือนผ้าปูโต๊ะจริงๆเลยนะเนี่ยเอ๊ะใส่ยังไงอะเออเขาใส่กันแบบนี้เหรอคนรวยนะเออใส่ไม่ได้เลยเออหรือหรือว่าแบบนี้กันเออพันขาดีไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วจะใส่ยังไงกันล่ะเนี่ยเฮ้ยฉันว่ามันไม่ใช่ชุดแล้วผ้าปูโต๊ะชัดๆเลยอะ
Hmm.
น่าจะใส่แบบนี้ละมั้ง นี่เธอทำอะไรกับตู้เสื้อผ้าฉันเนี่ย ซินดี้เธอรู้ไหมเนี่ยชุดนี้ราคาเท่าไหร่ฉันบินไปปารีสเพื่อไปดูแฟชั่นโชว์ชุดนี้แล้วก็ซื้อมันกลับมาบ้านอ่ะ นี่เธอทำอะไรเนี่ยเฮ้ยฉันก็แค่ยืมชุดเธอมาใส่เธอไม่เห็นจะต้องโกรธฉันขนาดนี้เลยอ่ะจะไม่โกรธได้ยังไงก็ชุดฉันแพงนี่นะอย่าเอาชุดฉันมาเล่นอีกเข้าใจไหมซินดี้ขอโทษขอโทษก็ได้นะพี่น้อง เฮ้ยช่างมันเถอะ จริงๆชุดนี้มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะนะ ได้เวลาออกกำลังกายแล้วแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนเสื้อซะหน่อยโอ้โหชุดนี้แจ่มเลยแบบนี้ก็ไปผอมได้นี่เธอจะ burn แคลอรี่แล้วทำไมช้าจังเลยเออจะไปบ่นทำไมแล้วฉันก็มาถึงนี่แล้วไงอะ โอ้โหนี่มันเครื่องอะไรฟะเนี่ย อ๋อเป็นระบบดิจิตอลแถวบ้านที่เทศบาลน่ะยังเป็นระบบ manual อยู่เลย ไหนลองอันนี้ดูสิ อันนี้ดูแล้วก็อันนี้ดูเออเออเออฉันเหนื่อยแล้ว เจ๋งจังเลยนะรู้สึกผอมลงเยอะเลย ซินดี้เธอไม่ต้องใช้มันคุมก็ได้นะฉันจะซื้อ member ที่เนี่ยเป็นสิบปีแล้วล่ะจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ และหลังออกกำลังกายเราก็ต้องทานอาหารให้มีประโยชน์ โดยเฉพาะร้านอาหารเนี้ยเป็นร้านที่แพงที่สุดเท่าที่ฉันเคยหามาเลย เอาละจ้าเสิร์ฟอาหารหน่อยนะจ๊ะ รู้มาที่เนี่ยเขาคัดสรรแต่วัตถุดิบธรรมชาติ แล้วก็เสิร์ฟอาหารเร็วมาก ดู Amazing ใช่ไหมล่ะจ๊ะ เฮ้ยนี่มันอะไรฟะเนี่ย นี่เธอ ไอ้ปลาหมึกไม้เสียบย่างนี่มันราคาเท่าไหร่อ่ะทำไมไม่ไปซื้อตามตลาดนั้นเนอะไม้ละสิบบาทเองเนอะไม่เอานะ กินเลยซินดี้ ฉันอยากอ้วก จะไม่ค่อยคุ้นกับอาหารพวกนี้นะตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูว่าอาหารเป็นแบบไหน นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ ความเชื่อเธอน่ะผิดแล้ว อาหารที่ดีน่ะมันมาจากการทำอาหารที่บ้านต่างหาก นี่ไง เรามาทำอาหารกันเลย เอาละเธอจะช่วยฉันไหมให้ฉันช่วยเหรอ ฉันไม่เคยเกิดมาทำอาหารเองเลยนะไม่อะถ้าเธอทำไม่เป็นก็ไปนั่งเฉยๆก็ได้ งั้นก็ได้ งั้นนั่งเล่นโทรศัพท์ไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ได้กินของอร่อยและเอาละปรุงซะหน่อย แล้วก็ผัด เสร็จแล้ว อันนี้ หอ หอมจังเลยอ่ะ นี่ เอาส้มไปสิจ๊ะ กินกันเลยนะ อืม อร่อยจังเลย ฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย นี่ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ ได้เวลามาเติมความรู้แล้ว บังเอิญบังเอิญว่าเอาปากกามาแท่งเดียวซะด้วยสิ ส่วนฉันเองเวลามาเรียนก็ต้องเตรียมของให้ครบ เอาเงินมากางแบบนี้เอาไว้จดโน้ตไงล่ะ และทุกอย่างเนี้ยทำมาจากทองแท้นะจะบอกให้ โอ้โห เธอนี่ไฮโซเกินไปแล้วนะเรามีแค่ปากกาแท่งเดียวอะฮะนี่อะไรเนี่ยโห ได้กระดาษฟรีเฉยเลยดีจัง จะได้ไม่ต้องขอไข่ โอเค เรียบร้อย เอาล่ะ ใครอยากจะตอบข้อไหนออกมา อลิส ออกมาสิ เออคือ หนูคิดเลขไม่ค่อยเป็นนะคะห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่
Hmm.
เออไม่รู้ เท่ากับสี่ไง เหรอจริงเหรอเธอพูดอะไรของเธอ นี่เธอ ดูสิคำตอบอยู่นี่ไง
Mhm.
อ๋อหนึ่งร้อยนี่เองอะเอ้ยนี่เธอทำไมมันถึงยากขนาดนี้ล่ะเนี่ย ห้าบวกห้าเท่ากับหนึ่งร้อย
Hmm.
นี่เธอฉันน่ะขอบใจเธอมากเลยนะที่ให้ฉันน่ะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้เธอฟังก็แล้วกันนะโทษทีนะ แต่ว่าฉันน่ะฟังบีเทเฟนอยู่อะ <laughs> โอ้มีคนมาเดี๋ยวไปเปิดประตูแป๊บหนึ่งนะอ้าวไปไหนแล้วอ่ะเออนี่เธอมีตังภาษาอะไรเนี่ย ขนาดหูฟังยังไม่มีตังซื้อเลยเหรอเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะต่อสายให้เธอเองนะ แบบนี้ยายน่าจะต้อง happy แง่เลยฉันมาแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย ฉันเพิ่งไปซื้อหูฟังไร้สายมา อ้าว เธอไม่ชอบเหรอ นี่เธอทำอะไรลงไปอ่ะ นี่มันหูฟังไร้สายต่างหาก หูฟังไร้สายคืออะไรอ่ะ คนรวยเนี่ยต่างก็จะมีอะไรอะไรที่มันแปลกมาก โดยเฉพาะทำไมคนรวยจะต้องชอบศิลปะด้วยเนี่ยอ๋อดูสิซินดี้ที่เนี่ยคือแกลเลอรี่เด็ดที่ฉันมาเป็นประจำเลยนะภาพวาดเด็กเนี่ยนะ แล้วศิลปะพวกนี้มันน่าสนใจตรงไหนเนี่ยโอ้ยง่วงเหรอกินหนมหน่อยดีกว่า เออซินดี้แกจะทิ้งขยะแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย แต่แล้วเศษขยะชิ้นเดียวก็กลายเป็นอภิมหาจุดเด่น โอ้อันเนี้ยน้องสาวฉันเองค่ะ <laughs> ทำไมมันถึงได้ดูดีแล้วก็มีค่าขนาดนี้ นี่เธอ เธอบอกมาเลยว่าจะขายชิ้นนี้เท่าไหร่อ่ะอ๋อเออเออไม่ไม่ไม่รู้สิใครอยากจะซื้อก็ซื้อเลย คือ คือฉันแค่กินขนมแล้วก็ขว้างลงพื้นน่ะ เออเอาไปเลยก็ได้ โอ้เดวิดจะชอบแน่เลยอ่ะ อันนี้จะเอาไปเลยนะ โอ้โห แค่ใส่ขนมแค่นี้ก็ได้เงินเป็นล้านแล้วเหรอเนี่ย แบบนี้ฉันก็สามารถเช่าห้อง ไม่ใช่สิ เช่าคอนโดมิเนียมได้เลยนะเนี่ย เพื่อนๆ ชอบพี่น้องสองคนที่มีชีวิตต่างกันสุดขั้วหรือเปล่า แล้วขยะชิ้นไหนที่จะกลายเป็น masterpiece ศิลปะสำหรับคนรวยอันต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์นะ กด subscribe ช่องของเรา แล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ แบบนี้ได้อีกจาก Troom Troom Wow